เราไม่สามารถที่จะบังคับใครให้เขาประสบความสำเร็จได้ พี่ทิพย์เป็นคนหนึ่งนะคะเมื่อก่อนก็พอเราประสบความสำเร็จแล้วนะก็อยากจะให้คนอื่น หรือว่าคนที่เรารักหรือว่าคนใกล้ชิดเราให้เขาได้ประสบความสำเร็จด้วย เราก็เลยลืมคิดไปว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะบังคับใครให้เขาประสบความสำเร็จได้ทั้งๆที่เรามีใจที่อยากจะช่วยเขาแต่ถ้าเขาไม่ช่วยตัวเอง ความสำเร็จสำหรับเขามันก็ไม่เกิดขึ้นเพราะความสำเร็จนะคะมันมันต้องเกิดจากการที่เราต้องลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นทำไม่ว่าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จในด้านใดอะ เราจะให้คนอื่นเข้ามาช่วยเราอย่างเดียวมันเป็นไปไม่ได้ถ้าตราบใดที่เรา ไม่ลุกขึ้นมาช่วยไม่ลุกขึ้นมาทำไม่ลุกขึ้นมาสู้ ความสำเร็จมันก็เกิดขึ้นไปไม่ได้ พอพี่ทิพย์ได้เจอแบบนี้พี่ทิพย์ก็คิดแบบเมื่อก่อนนะพอพอเราบอกเขาแล้วให้เขาสำเร็จอะให้เขาอยากจะให้เขาสำเร็จเหมือนเราอะอยากให้เขาทำเหมือนเราอะเพราะเราเฮ้ยมันทางนี้นะมันทำให้เราประสบความสำเร็จแล้วนะทำไมเธอไม่เดินตามฉันพอพอเราไปบอกเขาอะ พอเขาไม่ทำเราเป็นไงคะเรารู้สึกว่าเราเครียดอะเฮ้ยทำไมเขาไม่ทำ ทำไมเขาไม่ลุกขึ้นสู้คือมันยิ่งทำให้เราเครียด ก็เลยเราบอกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องไปเครียดกับเขาในเมื่อเขาไม่ต้องการประสบความสำเร็จอะ ชีวิตก็อยู่ที่เขาอะ ชีวิตของเขาอยู่ที่เขาว่าเขาจะต้องการอะไรถ้าเขาต้องการที่จะประสบความสำเร็จเขาก็คงทำแล้วแหละเพราะเขาก็เห็นว่าเฮ้ยเราก็สำเร็จอะ เรามาบอกด้วยความหวังดีหรือว่าอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่ทิพย์ก็เลยพอเราคิดได้ว่าเฮ้ยการที่เราจะประสบความสำเร็จนั่นแหละเราต้องลุกขึ้นมาช่วยตัวเอง เราลุกขึ้นมาต้องสู้ด้วยตัวเราเองเราถึงจะประสบความสำเร็จได้ฉะนั้นนะคะ ในเมื่อเราสำเร็จแล้วถึงเราต้องการให้คนอื่นเขาประสบความสำเร็จเท่าไหร่เราก็มีหน้าที่ที่ไปบอกเขาส่วนเขาจะตัดสินใจอย่างตัดสินใจอย่างไรก็อยู่ที่ตัวเขานะคะเราอย่าไปคาดหวัง เราอย่าไปคิดว่าเฮ้ยพอเราบอกเขาแล้วอ่ะเขาต้อง ทำสิถ้าเกิดเขาต้องการประสบความสำเร็จ ถ้าคาดหวังแบบนั้นนะคะมันทำให้เราเครียดทุกวันนี้นะคะพี่ทิพย์ก็แนะนำคนอื่นแต่คือเขาจะทำอย่างไรก็เรื่องของเขาการจะตัดสินใจมันอยู่ที่ตัวเขาเพราะความการที่เราจะประสบความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากตัวเราเป็นหลักนะคะเกิดขึ้นจากตัวเราเป็นหลักฉะนั้นถ้าเราต้องการที่จะประสบความสำเร็จเราต้องลุกขึ้นสู้และเราก็อย่าไปบังคับใคร